สวัสดีครับผม เอ่อ วันนี้มีมีด มีดมียี่ห้อนะครับ Buck นะครับ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ C นะครับผม เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเมาส์โม้ให้ฟังนะ เพื่อนๆดู วิดีโอ test ของฝรั่งที่ผมตัดต่อมานะครับ ถ้าอยากดู test เต็มๆเนี่ยนะครับ ก็กดไปที่ลิงก์ของเขานะครับ เดี๋ยวมันจะโชว์อยู่ข้างบนนะครับผม พอดูเสร็จเดี๋ยวผมจะค่อยมา เล่าให้ฟังนะครับผม เขา test ค่อนข้างหนักนะครับ ลองดูนะครับว่ามันแข็งแรงแค่ไหน
Yeah, it's a hunting knife, so it should do it. But you can see there are also some rollings now. And the handle is very
อ่ะต่อนะครับ จากที่ดูที่เขา test นะครับผม จริงๆเราใช้มีดเนี่ยก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ คงไม่ได้เอาไปแทงฝากระโปรงรถหรือว่าเอาไป สับเขาควายหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเขาให้เห็นถึงประสิทธิภาพของมันนะนะ แต่สุดท้ายรู้สึกว่าก็หักมั้งครับ แต่ว่า ปกติคนทั่วไปคงไม่ใช้มีดขนาดนั้นนะครับ โอเคอ่ะมาดูนะครับ จับลองจับดูก็ใช้ได้นะครับ เป็นมีดต่อสู้หรือว่าเป็นมีดเอ่อ คล้ายๆโบวี่ไหม ผมก็เรียกไม่ถูกนะ ทรงประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันมีชื่อของเขานะ รุ่นเนี่ยนะครับ Buck หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ยู เอส เอ นะ เหล็กนี่เป็นสแตนเลสนะครับ คือผมหาข้อมูลมานะครับ ตัวนี้เขียนว่าอะไร เอส เอ เอส ไม่รู้ว่าของเป็นแค่ว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำสัญลักษณ์เป็นชื่อของตัวเองไว้หรือเปล่า หรือว่าของดั้งเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กลัวว่าจะเป็นของฝรั่ง แล้วก็คงต่อๆกันมานะครับ เอ่อ จะบอกว่าอะไร อ้อ นะครับ ตัวนี้มันเป็นรุ่นเวอร์ชั่นเก่านะครับผม ดูรู้ได้ไงว่าเป็นเวอร์ชั่นเก่า ผมดูจากข้อมูล ของที่ฝรั่งเขาเอามาเทียบระหว่างเวอร์ชั่นใหม่กับเวอร์ชั่นเก่านะครับ ทรงเหมือนเดิม เหล็กเหมือนเดิม แต่ว่าความเนียนนะครับ อย่างเช่นตรงด้ามเนี่ยนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ที่มันใช้พวกเครื่องจักร พวกเครื่อง ซี เอ็น ซี หรือเครื่องอะไรเงี้ยที่มัน ได้สัดส่วนเนี่ย มันจะ มันจะ มันจะเนียนมากกว่านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ รอยบากตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะเล็กกว่านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมนี่น่าจะเป็นเก่าเก็บนะครับ ถามว่ามีร่องรอยการใช้ไหม ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะบอกคมก่อนนะครับ คมเนี่ยเป็นลักษณะแบบ hollow grind นะครับผม ก็คือ มันโค้งโค้งเข้าหากันนะครับ เพื่อเวลาเฉือนเวลาปาดเนี่ยนะครับ มันลดแรงเสียดสีของคมนะครับ แสดงว่ามันจะเฉือนและปาดดีนะครับ แล้วก็อะไรอีก ผมดูเนี่ยมันมันก็เหมือนจะมีร่องรอยการใช้มาบ้างนะครับ แต่น่าจะไม่หนักนะครับ เพราะว่าทางด้านคมตรงนี้เห็นไหมเห็นชัดไหมโทษทีเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มีรอยเลย มันจะมามีรอยข้างบนตรงนี้หน่อยนึงนะครับผม แล้วก็ถ้าดูจากเงาผมพยายามให้เห็นนะ มันจะเหมือนกับเป็นรอย เหมือนกับเอาไปเฉือนอะไรมานะครับ เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เนี่ยนะครับ ของใหม่นะที่ผมดูนะครับในเว็บ Thailand Outdoor นะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมว่าประมาณ สองพันเก้าร้อย น่าจะขายได้นะ ลดมาสักประมาณเท่าไหร่ แปดร้อย นะครับ รวมส่งนะครับผม ก็เป็นมีดมียี่ห้อนะครับ เก่าเก็บนะครับ อาจจะมีผ่านการใช้มาบ้างนิดหน่อยจริงๆนะ คือผมก็ไม่ได้เข้าข้างเขานะครับ ผมพยายามให้เพื่อนๆดู เพราะว่าผมพยายามจะดูตรงแนวคมตรงนี้นะครับ มันแทบจะไม่เห็นร่องรอยเลยนะครับ มันมาเห็นตรงเนี้ยตรงปลายนิดหน่อยเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะครับ เนี่ยนะครับ พยายามให้เห็นนะนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่นะครับ หรือว่าถ้าใครพอใจที่เท่าไหร่ลองต่อรองกันมานะ ก็อาจจะลดได้อีกร้อยสองร้อย คือผมไม่ได้บอกต่อ อ่า ผมไม่ได้บวกเพิ่มนะ แต่เดี๋ยวผมจะต่อพี่เจ้าของมีดให้นะครับ จริงๆแกก็จะขายประมาณนี้แหละ สองพัน กว่าบาท สองพัน ปลายๆนะครับ แต่แกก็ไม่แน่ใจว่าจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ ทีแรกผมว่าอยู่ขึ้นไปถึง สามพัน น่าจะได้ แต่พอผมเห็นสภาพตรงนี้มันผ่านการใช้งานมานะครับ มันก็ไม่น่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวผมต่อรองแกให้นะครับ แต่เบื้องต้นนะผมตั้งที่ สองพันเก้าร้อย ก่อนนะครับ โอเคมาดูซองนะครับ ตรงนี้ก็เขียน หนึ่งสองศูนย์ นะครับ เก่าเก็บนะ ซองดูสภาพแล้ว มันเหมือนกับหนังมันลอกตามสภาพการเก็บนะครับผม ความเก่าของมันนะครับ ข้างในนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับ ได้ยินเสียงไหมนะครับ ดีอย่างเงี้ยนะครับ คือแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตรงช่วงคมตรงนี้นะครับ ก็มีกันคมให้อีกนะครับ ดีเลยแหละนะ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ ผมพยายามเบาๆแหละ เพราะผมกลัวมันเป็นรอยนะครับ ก็โดยรวม Buck หนึ่งตรงนี้นะครับ B U C K นะ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตรงนี้มีอะไรก็เป็นสัญลักษณ์ที่กระดุมนะครับ Buck นะครับ ของแท้นะครับผม ไม่ใช่ Buck จีนร้อยกว่าบาทนะครับ ต้องบอกงี้นะนะครับ และนี้นะอันนี้เวอร์ชั่นเก่านี้ผมว่าก็มีหลายสิบปีแหละนะครับ ถ้าใครได้ไปถ้าคนเล่นน่าจะดูออกนะ แต่ผมไม่ใช่สายมีดต่างประเทศนะครับ อืม ดูพอจับที่แรกดูในรูปมันดูเหมือนไม่ใหญ่แต่พอจับแล้วก็โอเคนะครับผม อ๋อ ลืมเกือบไปมัวแต่โม้นะครับ ความยาวเท่าไหร่ ส่วนของคมนะครับ เจ็ดนิ้วนะครับ ส่วนของด้ามนะครับ สี่นิ้วครึ่งนะครับ ความหนานะครับ สี่จุดเก้า ก็คือ ห้า มิลนั่นแหละนะครับ ที่ปลายก็ สี่จุดสี่ นะครับผม ถือว่าก็ใช้ได้นะครับ ส่วนใบกว้างเหรอ ความกว้างของใบเหรอ หนึ่งนิ้วนะครับ มันเกินไปนิดนึงแหละนะครับพยายามไม่เห็นตำหนินะครับผม ผมชอบมีดที่มีกาดนะครับ โดยส่วนตัวอย่างที่ผมบอกนะ คือเวลาใช้งานเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูที่ฝรั่งเขาเทสนะครับ เวลามันแทงมันกระแทกเข้าไปเนี่ยนะครับ มันปลอดภัยป้องกันมือได้นะครับ ถ้ามีดที่ไม่มีกาดถ้าใช้งานหนักๆ ก็ส่วนตัวนะ ผมมีความเป็นกังวลนะครับผมชัดไหมนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะ พยายามจะให้ดูให้เห็นนะครับ ของ เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ของผมนะครับ อยากช่วยแกขายนะนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มด้วยนะครับ แถมต่อให้อีกทีแรกแกจะขาย เอ่อ อย่างที่ผมบอกแหละ เล่าไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพอใจที่เท่าไหร่ก็ลองต่อรองกันมา และเดี๋ยวผมจะถามเจ้าของมีดให้นะครับผม สวยนะครับ ใช้ได้นะครับ ถ้าคนเล่นมีดมียี่ห้อนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมแถมนิดนึงถุงมือนะครับ พอดีมีคนถามผมว่าถุงมือยี่ห้อเนี้ยยี่ห้ออะไร ผมจำยี่ห้อไม่ได้ เดี๋ยวผมทำลิงก์แปะลิงก์ไว้ให้ ซื้อใน Lazada ร้อยกว่าบาทมั้งครับ แกถามว่าเปรียบเทียบกับ Milwaukee ห้าร้อยกว่าบาท อันไหนดีกว่ากัน ผมพูดเลยแบบนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถูกด้วยนะครับ แล้วผมก็ใช้มา สองสาม คู่แล้วนะครับ แถมถุงมือให้ ยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว ถุงมือกันบาดนะ ซื้อใช้นะครับ คนที่เล่นมีดรีวิวมีดนะครับ จับมีดบ่อยๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ส่วนของถุงมือนะครับ ส่วนของมีดก็ประมาณนี้นะครับ สวยดีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผม